วันนี้เราอยู่กันที่อุบลค่ะ และอยู่กับร้านตำแม่อูนะคะ วันนี้เราจะตำกล้วยแม่ป้าเริ่มต้นด้วยพริกค่ะแม่ค่ะ
ใส่นะคะ
ต่อด้วยน้ำตาล
น้ำตาล
ชูรสนิดนึงตำค่ะ
ตำค่ะ
มันตำยังไงแม่ตำสิ
ตำค่ะตำตำ
ได้ไหมแม่มันได้ไหมเนี่ยที่จับอะไม่ใช่อะไรนะ มือยังไม่ได้ล้างกล้วยจากไหนคะ
จากท่ากลางเพชรบูรณ์ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
สับสับสับนะคะ
อุ้ยนี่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 
แล้วก็มะเขือนะคะตำแล้วนะคะนี่
ตำเลยนี่
มะนาวค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลาร้าค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ
ตำกล้วยอุบลแซ่บที่สุดในเมืองอุบลค่ะ ปกติอ่ะเป็นคนไม่ทานปลาร้าทุกคลิปนะคะ จะมีตัวแทนของชาวอีสานนะคะ เขาจะมาชิมว่าตำกล้วยของร้านนี้เขาเด็ดสมคำล่ำลือก็คือพี่หน่อยค่ะครั้งนี้แล้วยังไม่เข็ดกับส้มตำที่เราตำใช่ไหมคะ
ยังค่ะ แซ่บที่สุดในเมืองอุบลค่ะ
<laughs> แซ่บบอ
แซ่บหลาย
มาได้เลยนะคะ ร้านแม่อุอยู่ที่
ข้างธนาคารกรุงไทยถนนสรรพสิทธิ์ค่ะ
มากันเยอะๆจ้า แวะมาร้านได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปกินงานเรานะคะ แวะไปที่งาน Pinky Wonderland ได้เลยนะคะ จัดที่เซ็นทรัลอุบล
งาน Pinky Wonderland ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีเด้อค่ะ
เจอกันนะจ๊ะ
เจอกันได้จ้าร้านพิงกี้นะคะ ฝากด้วยค่ะ